สำหรับท่านใดที่เป็นมือใหม่นะครับอยากจะสร้างบ้านนะฮะในคลิปนี้เนี่ยผมก็เลยจะมาแชร์นะครับในเรื่องของต้นทุนการสร้างบ้านนะครับยกตัวอย่างนะฮะในคลิปนี้เนี่ยนะครับผมเอาต้นทุนการก่อสร้างบ้านเดี่ยว1ชั้นนะครับขนาด2ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องครัว2ที่จอดรถนะครับแต่ขนาดผมไม่ได้ระบุนะครับผมเอามาให้ดูเป็นตัวอย่างคร่าวๆนะครับสมมติว่าต้นทุนสร้างบ้านนี้1ล้านบาทนะครับผมนะฮะสามารถแจกแจงต้นทุนงานประเภทต่างๆนะครับเป็นต้นทุนรวมทั้งค่าของค่าแรงนะครับดังนี้นะฮะ1เนี่ยงานเตรียมการเนี่ยผมคิดเป็น 3% นะครับ 3% ของ1ล้านบาทนะครับก็คือต้นทุนรวมอยู่ที่ประมาณ 30,000 บาทนะครับงานโครงสร้างนะฮะเหล็กบวกปูนนะครับต้นทุนประมาณ 30% นะครับของค่าก่อสร้างนะครับต้นทุนรวมประมาณ 300,000 บาทนะครับงานมุงหลังคา 12% นะครับต้นทุนรวม 120,000 บาทนะครับงานผนังก็คืองานก่อฉาบนั่นแหละนะครับต้นทุนรวมประมาณ 12% หรือว่า 120,000 บาทนะครับงานฝ้าเพดาน 7% นะครับตีไปประมาณ 70,000 บาทนะครับงานบันได 3% นะฮะตีไป 30,000 บาทนะครับงานประตูหน้าต่างกระจกอลูมิเนียมนะครับผมตีให้ 7% ก็คือ 70,000 บาทนะครับงานติดตั้งสุขภัณฑ์ต่างๆนะครับในห้องน้ำนะฮะผมตีให้ 3% นะฮะคิดเป็นเงิน 30,000 บาทนะครับ งานพื้นงานปูกระเบื้องนะครับผมตีให้เป็น 7% นะครับก็คือ 70,000 บาทนะครับงานระบบไฟฟ้านะครับตีรวมเนี่ยผมให้ 6% นะครับก็เฉลี่ยเป็น 60,000 บาทนะครับงานสุขาภิบาลนะฮะงานระบบประปานะครับผมตีให้เป็น 3% ของราคาค่าก่อสร้างนะครับก็เป็นเงิน 30,000 บาทนะครับงานสีนะฮะผมตีให้เป็น 4% นะครับก็คือเท่ากับ 40,000 บาทนะครับงานเบ็ดเตล็ดอื่นๆงานตกแต่งอื่นๆนะครับงานเก็บรายละเอียดนะฮะผมตีให้เป็น 3% นะครับก็คือเท่ากับประมาณ 30,000 บาทนะครับตรงนี้ผมต้องขอบอกว่านะครับเป็นแนวทางหรือว่าเป็นสไตล์นะครับในการวิเคราะห์งวดงานนะครับในการประเมินงวดงานแต่ละ งวดงานนะครับของงานแต่ละประเภทของตัวผมเองนะครับไม่ได้ยึดหลักการวิชาการใดๆนะครับแต่ตัวเลขต่างๆเหล่านี้หรือว่าเปอร์เซ็นต์งวดงานเหล่านี้นะครับเราสามารถยืดหยุ่นไปถัวเฉลี่ยกันแต่ละงานได้นะครับตามการบริหารตามการจัดสรรงบประมาณนะครับของนายช่างแต่ละบุคคลนะครับหรือตามเจ้าของบ้านแต่ละท่านนะครับจะใช้งบในการบริหารจัดการครับผม